สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องพ่อสีคนเดิมมื้อนี้วันที่ สิบเอ็ดธันวาคมหกสิบสี่ มาเบิ่งควายงามพ่อสีครับบาดนี้ห่างหายไปหลายมื้อแม่งบาดนี้
หามันหายากมันหาซื้อยากตัว
หัวตาหาได้บ่พ่อ
ง่ายมันก็หาได้
<laughs>
ว่ามันหาง่ายๆปานใดเด้หายากเติบอยู่
ควายแม่ลูกเนาะพ่อ
แม่ลูกลูกแรก
ลูกตัวเธอคือตัวแม่ละพ่อ
ลูกตัวแม่
ลูกแม่เนาะแม่งลูกมาเก่งเลยพ่อ
โอ้ยพูดแล้วสามอ่องหมดเลยน่ะ
เอาสามอ่องบ่ครับ
แม่นเบิ่งแข้งขารอดพ่อพัน
มานี่มา
พ่อเพชรสิยิน
เบิ่งครับพี่น้อง
บ่มีใบ เขาบ่ท่านมีใบให้
ลูกเพชรชิงเงียนบ่พ่อ
แม่น ตาเตี้ยมเจียมจำดี
เดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่งแม่เบิ่งครับ
พระเจ้าบ่มีใบให้โค้มตั้งแต่
นะครับเบิ่ง แข้งขาดีนะครับแม่เรียบดี แข้งขาดี
โค้มโตแล้วใบยังมาเขาเรียกว่าได้ใบ
นี่ครับ เหยียดงามครับพี่น้อง
โพดเบิ่งรอด
หางลามย่ามดีครับนมดีนมซีเนาะพ่อเนาะ
นมสีนม
นมสีนมแข้งขาดี
เบิ่งขาเบิ่งลูกแม่โอ้ยแต่ว่าซ่อนไหลโอ้ย
ขาใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นข้วยอ่าง
ให้ลูกงามหมูบาดมาคุยหน่อยแม่นี่แม่
ลูกตัวแรก
ลูกแรกลูกสามอ่องผมเบิ่งให้แหน่
แม่ก็สามอ่องนะพ่อเนาะ
แม่ก็สามอ่อง
แม่ก็สามอ่องลูกก็สามอ่อง
เรียบดี
โอ้เป็นเจียงเย็นทรงลูกดีเนาะ
ส่งลูกดีตัวเพื่อตัวนี้ ผมก็เจ้าว่าลูกบักเบิ่มอยู่เพชรยิ่งก็ได้ลูกบักเบิ่มรุ่นแรก
<laughs> บัดนี้ส่วนสูงเพิ่นเท่าใดก็พ่อแม่เพิ่น
สูงร้อยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าบวกลบ
บวก
ร้อยยี่สิบเก้าบวก ตำนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ
มียังมีแต่งาม
อืม บัดนี้ เฮาเปิดเวลาไปไหนแล้วพ่อ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้าพัน
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่า
พ่อสีคนเดิม
พ่อสีคนเดิม
ต่อได้เหมือนเดิม
เฮ้ยง่ายหลาย
อ๋อลูกเก่งคักพี่น้องเอ
ลูกดี้อ่อนซ้อนหลายทั้งใหญ่ทั้งเงา
ย เบิ่งนะครับกล้วยเด่นเด่นกว่า
โคตรลูกได้เดือน เดือนสองมือลูกมัน
เอาครับ
โคตร
เบิ่งนะครับลูกสาวเพิ่นกล้วยน้อยสามอ่องนะครับ
ลูกงามให้
สามอ่องแม่ก็สามอ่อง แม่เพิ่นก็สามอ่อง
ลูกเดือนที่เป็นสามอ่องงามคัก ตาแต้มแก้มจ้ำบนลูกแม่
ครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพัน
นี่ขอเบอร์พ่อไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสองห้าห้าสองหกหกสามแปดสีคนเดิมเพิ่มเติมห้วยงาม
ครับผม
ครับ
วันนี้เหลืออีกแม่นึงมาพ่อเนี่ย
เดี๋ยวแม่นางน้อยอยู่
แม่นางน้อยเนาะ
แม่นางน้อย
เอ่อ
เบิ่งให้แน่แม่นางน้อยก็งาม
สูงเท่าไรแล้วพ่อนี่
สูงประมาณร้อยยี่สิบนี่แหละ
ร้อยยี่สิบเนาะ
ซ้ำนี่แหละ
อ้วนดีเนาะพ่อเนาะ ร้อยยี่สิบลูกพ่อได้แล้วพ่อมันมาบอกว่า
พระเจ้าว่า บักเก้าเจริญไม่อย่างนี้ล่ะ
มีใบบ่
บ่ใบบ่มี
บ่มีใบเนาะ
แม่น
อืม
ใบบ่มี
ครับ จักเดือนแล้วล่ะพ่อ
สิบ่ สิบเดือนแล้วติ
สิบเดือน
แม่น
บัดนี้พ่อห้องไว้หลายปานใดครับ
พ่อไว้สามสิบห้านี่คุณว่าตัวนี้
สามสิบห้า
แม่น
ต่อได้คือเก่า
ตัวนี้คือเก่า
เอ้งบาดนี้
ถือให้ถือเงินตัว
ครับ
มึงเนี่ย
ทางเขาเปิดเด้อครับ ทางเขาเปิด แข้งขาใหญ่เล็บใหญ่
เรียบใหญ่
เล็บดีเล็บงาม อ่องชัดเจนนะครับ
อุ้ยมันหยาว่าพ่อมันตกน้ำเลี้ยง
ครับผม หางลามงาม ครับ แข้งขาดี ตาแต้มครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ
จ้ำ
ตาจับดี
ตาจับ
อ่องข้อชัดเจน
นี่หมองสีดอกมันจะงาม
นะครับสามหมื่นห้าพันบาท
แม่นว่าไว้ดอก
ต่อได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ตอนนี้คือเก่า
นะครับเบอร์โทรกับเบอร์เก่านะครับ เบอร์พ่อซี
เบอร์โทรกะ ศูนย์เก้าสองห้าห้าสองหกสามแปดคือเก่าละสีคนเดิม
ครับผม สาไปเลยนะครับพี่น้อง
ผู้ใดมาเร็วได้ก่อน
ผู้ใดมาเร็วได้เร็วนะครับพวกชุดนี้
คนสีขายเร็วขึ้นอย่างนี้เด้
ครับผมเบิ่งครับลูกลูกแม่แรกนะครับ
เห็นเราเฝ้าโทษรอด
ลูกโคมแรก นะครับผมนะครับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อนคลิปหน้าพอไหมสวัสดีครับ
ครับผมครับ